สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ ช่องพี่หมอดูได้ทุกเพศทุกวัยแทนเพศกันเอาเองนะคะ ใครเชื่อในศาสตร์ของไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ไม่เคยโกหกใคร ไม่ตอกเอาใจใคร ค่อนข้างที่จะมีความขลังความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ และคำทำนายจะตรงและแม่นยำต่อผู้ที่รับฟังคำทำนายนะคะ เข้ามาแล้วตั้งจิตอธิษฐานสื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอ random ในวันนี้นะคะ ที่ทุกคนถามมาเยอะนะพี่หมอพยายามจะคัดเอาหัวข้อที่แบบหลักๆเลยนะคะ ที่ทุกคนถามมาว่า คนที่คุณคบอยู่คุยอยู่นะตอนนี้นะคะ สถานะ เดี๋ยวให้ไพ่เป็นคำตอบนะคะว่าสิ่งที่คุณกังวลใจ สิ่งที่คุณคิดว่าคำตอบที่อยู่ในใจของคุณนะคะคำถามที่อยู่ในใจของคุณขออภัยนะคะว่าเขารักคุณไหม การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอาจจะพบจะเจอกันแล้วก็ได้ เขารักคุณบ้างไหม เขารักคุณจริงไหม เขามีคุณอยู่ในใจไหมคำถามที่มันวนเวียนอยู่ในหัวคุณตลอดเวลา ไม่ว่าเขาจะบอกแล้วคุณเองก็ยังไม่เชื่อนะคะ ยังไม่เชื่อยังไม่มั่นใจในคำตอบที่เขาให้คุณมานะคะคำว่ารักที่เขามีให้กับคุณมันเป็นจริงหรือไม่นะคะ พี่หมอขอเช็คพลังงานหน่อยนะคะ ขอเช็คพลังงานจากไพ่ยิปซีหนึ่งใบก่อนนะคะ ให้ทุกคนนะคะตั้งจิตให้สงบนิ่งมากที่สุด สื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้น นึกถึงชื่อเขานะคะ อธิษฐาน หายใจสุดลมหายใจลึกๆเข้าออกสามครั้งนะคะ พี่หมอจะให้เวลาทุกท่านหนึ่งนาที สามารถทรงขอพรนะคะ จากพลังขององค์พ่อ พระศิวะ องค์พระแม่อุมาเทวี พลังจากองค์พ่อพระพิฆเนศ พลังจากพระแม่ลักษมีนะคะ หรือพลังจากท่านเกจิครูบาอาจารย์ นะคะ ให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ของพี่หมอนะคะ ตั้งจิตเลยนะ ขอพลังงานหนึ่งใบ โอ้ยทุกคน ไพ่อยากออกมา เอาใบนี้เลยแล้วกันเนาะ เออ พลังงานไพ่อยากออกมาทุกคน โอเคค่ะ ใบแรกที่พี่หมอ อยากจะบอกกับทุกท่านว่าพลังงานจะตรงกับท่านใด คนที่มารับชมรับฟังพี่หมออยู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ หรือเกิดในเดือนกรกฎาคม ปีมะเมียได้ด้วย คุณอาจจะทำงานมีกิจการเป็นของตัวเอง รับราชการครู หรือเอ่อขออภัยนะคะ ตำรวจทหาร วิศวกร เป็นนักบินสจ๊วตทำงานด้านการเร่งรีบพลังงาน อย่างเช่นนักดับเพลิงอย่างนี้ก็ได้ด้วย หรือเขาเรียกว่าเป็นนักธุรกิจที่เดินทางบ่อยๆ ทำงานเกี่ยวกับ Export Import การขนส่ง ได้ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศนะคะ และทำงานเกี่ยวกับเหมือนพวกแบบโลจิสติกอย่างนี้ก็ได้ด้วย ที่มาเจอพลังงานหน้าไพ่ของพี่หมอณตอนนี้ หรือตัวคุณเองนะคะกำลังดิวศึกษาดูใจอยู่กับคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ หรือลักษณะการทำอาชีพนี้ตามที่พี่หมอบอกนะคะ หรือเป็นคนที่ต่างชาติ ต่างชาติหลักๆเลยนะ ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ รอการเดินทางมาพบมาเจอกัน พลังงานพี่หมอเห็นลักษณะพลังงานการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกันนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงโดดเด่นมีคนรู้จักเยอะ นะ หรือตัวคุณเองที่มารับชมรับฟังเป็นพลังงานหนึ่งใบนะคะ หากคิดว่าพลังงานตัวนี้ตรง กับตัวคุณ หรือพลังงานมันมีแบบส่วนที่ใช่เกี่ยวข้องกับคุณ ก็ไปต่อกับพี่หมอได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านไม่ดราม่านะคะทุกคน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนที่เราได้มาเจอกันมาเจอคลิปนี้ เรื่องบังเอิญไม่มีจริงอยู่ในโลกนี้นะคะ แสดงว่าเรามีบุญวาสนาถึงกันบุญสัมพันธ์กัน เราถึงได้มาเจอกันนะโอเค หล่อมากเลยนะเนี่ย ถ้าดิวอยู่กับคนคนนี้หน้าตาดีนะคะ มีเหตุผล นะ พลังงานต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลสูงมากเลยนะ โอเคค่ะ มาให้ไพ่ยิปซี สำรับนี้นะคะ ให้คำตอบในสิ่งที่คุณคิดวกวนอยู่ในใจว่าสิ่งที่เขาพูดมา เขาพูดจริงหรือพูดเล่นที่บอกรักคุณนะคะ นะ เขารักคุณจริงไหม นึกถึงหน้าเขาคนนั้น นึกถึงชื่อเขาคนนั้นนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อนุญาตให้พี่หมอเปิดคำทำนายนี้ด้วยนะคะ อ่ะ ให้เวลาตั้งจิตนึกถึงหน้าเขา นึกถึงชื่อเขา สงบนิ่ง ทำจิตให้รีแลกซ์ ให้เป็นพลังงานบวกนะ energy ที่ดีที่สุดนะคะ รับไปนะคะ โอเคค่ะ ใบแรก ทุกคนใบแรก Nine of Swords อัศวินถือไม้ อัศวินถือดาบ เนี่ยลักษณะเหมือนเป็นคนที่เกิดปีมะเมียเด่นชัด และคนที่เกิดในธาตุลมเมถุนตุลกุมได้ด้วยนะคะ พี่หมอรู้สึกว่าคุณวางแผนการเดินทางมาเจอกันแล้วเนี่ย เร็วๆนี้ค่ะ ที่จะเดินทางมาพบมาเจอกัน เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนอย่าหุนหันพลันแล่นนะคะ ให้เชื่อคำโบราณที่ว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนะ ทุกอย่างฟ้าเปิด ถึงเวลาที่ใช่เวลาที่เหมาะสม คุณได้พบได้เจอกับเขาแน่นอน และพลังงานที่พี่หมออยากจะสื่อตอนนี้ ถามว่าสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมด มันเชื่อได้ไหม พี่หมอบอกเลยว่าคนนี้เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญ คำไหนคำนั้นค่ะ ไม่เอาเรื่องแบบ รักๆเล่นๆ ไม่เพลย์เกมกับคุณแน่นอนนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะจริงจังจริงใจในความสัมพันธ์มากๆ ถ้าเขาได้เอ่ยปากออกมาแล้ว ไม่ใช่แค่คำว่ารักอย่างเดียวนะ อยากครอบครอง อยากจะพบ อยากจะเจอคุณให้ได้เร็วที่สุดให้มากที่สุดนะคะ อยากจะเรียนรู้ อยากจะศึกษาดูใจ แล้วก็อยากทุกสิ่งทุกอย่าง ขออภัยนะคะ ทุกคน พี่หมออ่านตามพลังงานหน้าไพ่เลย เพราะพลังงานความคิดถึงนะ ความอยากเจอ ความอยากเห็น ความอยากอยู่ใกล้อ่ะ มันมาสูงมากเลยค่ะ ทุกคนนะ ใบต่อไปค่ะ พลังงาน Eight of Pentacles เขาพูดจริงทำจริงเลย คนคนนี้พี่หมอบอก คนที่เกิดในคนที่เกิดในธาตุดินด้วย มังกรพฤษภกัน คนที่เกิดลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง ลงท้ายด้วยเลขแปดนะคะ และพี่หมอบอกเลยว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนโฟกัสในเรื่องการทำงานเนี่ยเป็นสถาปนิกวิศวกรได้ด้วย หรือทำงานเกี่ยวกับด้านก่อสร้าง มีกิจการทางด้านการก่อสร้างนะคะ การคอนแทค มีลูกน้อง มีอะไรที่ต้องดูแลรับผิดชอบเยอะ เขาค่อนข้างที่จะดูเหมือนเขาอาจจะโฟกัสเรื่องงานมากจนเกินไป สิ่งที่เขาพูดอาจจะมีหลงมีลืมบ้าง แล้วบางทีคุณก็อยากได้ยินคำว่ารักในทุกๆวันเนาะ แต่คนคนเราอะถ้าเขาไม่รักอะเขาก็ไม่บอกใช่ไหม แต่หลายคนอาจจะเออหนูเจอแบบนี้มาเยอะ หนูก็ไม่ค่อนข้างที่จะเชื่อใจใครยาก เพราะพี่หมอจะบอกเลยนะคะ ถ้าเชื่อในกฎของจักรวาลกฎแรงดึงดูด เชื่อยังไงได้อย่างนั้นนะคะ manifest แบบไหนคุณจะได้แบบนั้นไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเชื่อ ว่านี่เขารักคุณจริง คุณก็จะได้รับพลังงานนี้ไป แต่ถ้าคุณกลัวสิ่งใด คุณก็จะได้รับสิ่งนั้น ให้เชื่อในพลังงานตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกท่านนะ พลังงานกฎแรงดึงดูดกฎของจักรวาลนะคะ Universe นะคะ โอเคนะ พลังงาน Nine of Swords พลังงานเก้าดาบนะ พลังงานธาตุลมเมถุนตุลกุม คุณคิดถึงเขามาก ต่างคนต่างคิดถึงกัน แต่ระยะทางมันมาเกี่ยวข้องนะ นอนไม่ได้ กินไม่ได้ นอนไม่หลับคิดมากคิดกังวลวกไปวนมา ทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่จนแยกแยะประสาทไม่ออกนะเพราะฉะนั้นไพ่ก็เตือนบอกว่าบางบางสิ่งบางอย่างบางคนอาจจะเพิ่งเลิกราหย่าร้างนะคะ กันมาก็เป็นไปได้ต้องให้โอกาสซึ่งกันและกัน พยายามแบบคุยกันด้วยความเข้าอกเข้าใจนะบางทีเขาบอกคุณแล้วคุณไม่เชื่อทำทุกอย่างไปบอกไปคุณก็ยังไม่เชื่อ เขาเองก็เหนื่อยอกเหนื่อยใจเช่นกันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะแต่เชื่อเลยว่าคนคนนี้รักมากคิดถึงมากนะจนเอาคุณออกจากหัวสมองไม่ได้เช่นกันดึงดูดแต่พลังงานดีๆบวกๆกลับไปเลยนะพี่หมอบอกเลยนะคะ โอเค The Empress คุณขาเขารักคุณนะ เขามองอนาคตร่วมกันกับคุณไปถึงการมั่นหมายแต่งงาน นะคะการมั่นหมายแต่งงานการมีครอบครัวการมีบุตรเห็นไหมพลังงานคนรักน้องหมาน้องแมวคนเกิดในปีชวดได้ด้วยนะคะเนี่ยเขามองคุณเป็นเจ้าหญิงนะ ในในในสายตาของเขาอะมองคุณเป็นคนที่ดีมากและเขาเลือกแล้วว่าคุณต้องเป็นแม่ของลูกเขาต่อให้คุณจะมีลูกมีบุตรนะคะเป็น single mom หรือ single dad single dad มาเขาก็ยอมรับในตรงนี้ได้พลังงานตรงกับคนที่เกิดวันศุกร์ได้ด้วยนะคะคุณเห็นไหมเขาพยายามแบบให้คุณรับรู้ได้พลังงานตรงนี้ที่เขาสื่อส่งออกมา ให้กับคุณนะเขาพูดจริงทำจริงนะคนคนนี้ ค่อนข้างที่จะคำพูดนี้ออกจากปากเขายากมากแต่รักใครรักจริงตัวคุณเองก็เช่นกันถ้าเขาจริงจังจริงใจให้กับคุณให้ความรักกับคุณคุณพร้อมที่จะให้เขามากไปกว่านั้น มากกว่าที่เขาให้คุณเป็นร้อยเท่าพันเท่าได้เลยพลังงานเนี่ยอาจจะเป็นมูขอพรนะคะย่าโมพระสุพรรณกัลยาหลักๆเลยคือองค์พระแม่อุมาเทวีพระแม่ลักษมี นะถ้าเป็นองค์เทพแถวคนจีนก็จะเป็นเหมือนเจ้าเจ้าแม่ทับทิมนะเจ้าแม่กวนอิมที่พี่หมอเจอในพลังงานหน้าไพ่ท่านประทานพรและท่านบอกว่าให้คุณเชื่อนะอย่ารั้นอย่าดื้อนะคะในคำพูดบางทีแบบเขาบอกแล้วไม่ฟังไม่เชื่อก็รันให้มันมีปัญหาให้ทะเลาะกันขึ้นมานะพลังงานตรงนี้บอกว่าเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะจิตวิญญาณนำทางนะคะคุณเองเป็นคนที่เนี่ยมีบุญบารมีสูงมากคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณก็ต้องเป็นคนที่ศีลเสมอกันคนที่จักรวาลเขาจัดสรรมาหรือเป็นคนที่คุณปรารถนาร้องขอนะคะเพราะคุณเองก็คงจะไม่อยากได้ความรักที่เจ็บปวดเสียใจผิดหวังนะสำหรับใครที่ผ่านการแต่งงานมีคู่มาแล้วก็ย่อมอยากจะได้คนที่รักเดียวใจเดียวเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆสวรรค์เขาจัดสรรมาให้คุณได้คู่กันมันก็ไม่มีอะไรที่จะมาพลักพรากคุณออกจากกันได้อย่างแน่นอนนะคะพลังงานหน้าไพ่ตรงนี้ พลังงาน Five of Cups เนี่ย คุณต้อง move on จากเรื่องเก่าๆให้มันได้นะคะ บางทีความผิดหวังเสียใจในเรื่องของอดีต move on ไม่ได้ มันจะเป็นปัญหาที่ทำให้คุณต้องคิดมากคิดกังวลจนแบบว่าไออนาคตที่มันมารออยู่ตรงหน้าเนี่ยสองถ้วยข้างหน้า คุณก็ไม่ได้มองคิดที่จะไขว่คว้าเลย คุณคิดแต่เรื่องอดีต เพราะฉะนั้นพี่หมอบอกเลย ใครที่ผ่านมาเจอหน้าไพ่ของพี่หมอเนี่ยพลังงานตรงนี้นะคะ ให้คุณคิดว่าอดีตที่ผ่านมาเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ แต่เราสามารถอยู่ในปัจจุบันที่ดีที่สุด และมองไปถึงอนาคตของเรา เลือกได้ในสิ่งที่ปัจจุบันที่เราทำถ้าเราทำปัจจุบันดีที่สุด อนาคตย่อมดีขึ้นมาแน่นอน และพี่หมอบอกเลยว่าให้คิดซะว่า ทุกอย่างที่เราพบเราเจอในเรื่องอดีตที่ผ่านมา ให้เป็นประสบการณ์เป็นบาดแผลทั้งหลายนะให้เป็นบทเรียนนะคะ อย่าเอาไปใช้กับคนใหม่นะหรืออย่าถามถึงเรื่องเก่าๆนะกับคนใหม่ที่คุณได้ดิวได้พบอยู่ อย่าเอาเรื่องเก่าๆนิสัยเดิมๆที่เคยใช้กับคนเก่า คุณรู้อยู่ว่ามันไม่ได้สมหวัง มันทำให้เราผิดหวังต้องแยกย้ายกัน เพราะฉะนั้นกับคนพลังงานคนนี้พี่หมอสัมผัสได้ว่าคำไหนคำนั้นนะไม่ชอบดราม่าดราม่าให้แต่พอดี อย่าดราม่าแบบไม่รู้จบนะคะโอเคนะมาดูใต้สำรับนะคะทุกท่าน อุ้ย พลังงาน The World เนี่ยเป็นพลังงานรักทางไกลอ่ะ คนที่เกิดในวันเสาร์ได้ด้วยเนี่ยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนาะห้าถ้วยเมื่อกี้แล้วคนเกิดในวันเสาร์พลังงานต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติพี่หมอฟันธงต่างชาติต่างศาสนา ต่างอายุนะเป็นความต่างที่ลงตัวระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน และพี่หมอบอกเลยว่า คุณเป็นเหมือนคู่ อ่าเขาเรียกว่าคู่ทางคู่รักทางจิตวิญญาณ รักแท้ทางจิตวิญญาณอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ที่ตามกันมาทุกภพทุกชาติเป็น Twin Flame Soulmate Destiny ถ้าคุณเชื่อในพลังงานหน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ ใบเนี้ยเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่า กฎแรงดึงดูดจักรวาล นางฟ้าเทวดาเขาประทานพรให้คุณได้มาเจอกันต่อให้คุณอยู่ไกลกันเขาเรียกว่าคนละซีกโลกนะคุณก็ต้องได้วนกลับมาเจอกันอย่างแน่นอน พลังงานตรงเนี้ยคุณเป็นหนึ่งเดียวในใจเขาเนี่ยคนเกิดปีชวด เออก็ได้ด้วยนะคะ ที่พี่หมอเจอณตรงนี้นะคะ แล้วก็คนที่เกิดใน ปีมะเมียเนาะที่พี่หมอเจอเขามองให้คุณเป็นหนึ่งเดียวในใจเขานะคะเนี่ยรักคิดถึงกัน เพราะฉะนั้นอะไรที่มัน toxic อะไรที่มันคิดแล้วมันมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันบั่นทอนจิตใจ มันเป็นพลังงานลบ ให้คุณ relax เคลียร์พลังงานตรงนั้นออกไป เชื่ออย่างไรจะได้อย่างนั้น เชื่อว่าเขาเป็นคู่ของเราว่าเขารักเราจริง อย่างที่เขาบอกเราก็จะได้พลังงานตรงนั้นกลับมานะคะ เพราะเนี่ยคุณก็ยืนหนึ่งในใจเขาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเคลียร์พลังงาน energy ที่มันลบๆออกไปนะทำความรักให้มันสดใสเป็นสีชมพู เหมือนดอกไม้เนี่ยมันผลิบานรอบๆตัวคุณนะคะ มันเป็นเป็นพลังงานที่แบบสวยงามมากอยู่ในในโลกนะคะ ที่แบบส่งแสงมาด้วยความสว่าง แสงไฟจากดวงอาทิตย์ จากดวงจันทร์ที่มันสื่อมาให้กับคุณเห็นไหมคะ มันเป็นพลังงานที่แบบมันได้แบบ manifest แบบ relax สุดๆ แล้วพลังงานที่มาเจอตรงนี้นะพี่หมอบอกเลย เขารักคุณจริงค่ะ เขามีคุณคนเดียวในใจ หนึ่งเดียวในใจก็คือเขา และเป็นคนที่ค่อนข้างรักเดียวใจเดียวมากเลย โอเคนะ ทุกคน พี่หมอขอเปิดสำรับ Oracle หน่อยนะคะ รักมาก Oracle ชุดนี้นะคะ ขอให้ไพ่ Oracle จงบอกความรู้สึกนะข้อความจากไพ่ Oracle นะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ ให้กับทุกท่านที่รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ให้ไพ่เป็นเล่าเรื่องเลยนะคะ ทุกท่านนะอ่ะตั้งจิตสงบนิ่งนึกถึงหน้าเขานึกถึงชื่อเขานะคะ โอเค พี่หมอขอดูตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ I believe we are meant I believe we are meant for each other อ๋อเขาบอกว่าฉันเชื่อว่าเราเกิดมาคู่กัน คุณเห็นไหมคะเนี่ยพลังงานนะคะ เชื่อที่สุดเลยว่าเราอะเกิดมาคู่กันนะ เป็นอ่าคู่รักที่แบบตามกันมา และต้องได้ครองคู่กันจริง ๆ ด้วยนะทุกท่านนะ ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ โอเค I need time to heal เขาบอกว่าเขาบางทีบางอย่างที่เขาเหนื่อยอกเหนื่อยใจอ่ะเขาก็ฉันต้องการเวลาในการเยียวยาจิตใจ คือให้เวลาเขานิดหนึ่งในเรื่องที่เขาผิดหวังเสียใจ ที่เขาพบเจอมายิ่งถ้าใครเคยมีครอบครัว ผ่านการแต่งงานเลิกลาหย่าร้างเนี่ย ให้เวลาเขานิดหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งไปจี้นะพลังงานตรงเนี้ยต้องเข้าใจเขาให้มากๆ เพราะอะไรที่ถ้าคุณทำให้มันอึดอัดเยอะเกินไปอะมันจะทำให้มีปัญหาในความรักความสัมพันธ์ จากที่เข้าใจมันจะกลายเป็นเบื่อหน่ายนะคะ จากที่จะได้ครอบครองมันจะได้เป็นสูญเสียนะ เพราะฉะนั้นไพ่เตือนแล้วนะ โอเคค่ะ There is something I have to do before we should be together อืมเขาบอกว่ามีบางสิ่งนะคะ ที่ฉันต้องจัดการก่อนที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน เห็นไหมเขาให้เวลาเขาจัดการเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างนิดหนึ่งนะคะ ทุกท่านที่มาเจอคลิปนี้อย่าเพิ่งเร่งรีบ อย่าเร่งร้อน ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ ทุกท่าน เชื่อคำโบราณนิดหนึ่งนะ หรือไม่ก็เชื่อผู้ผู้ใหญ่ที่เขาแนะนำเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนนะคะ ยิ่งสายมูคุณต้องรู้อยู่แล้วนะคะ สายมูสายขอพรอย่างเงี้ยค่ะ นะใจเย็นๆตามคิวเนาะโอเคนะคะ I will do anything for you baby please stay by please stay by my side โอเค พี่หมอต้องเยื้องมาทางนี้นะคะ เพราะว่ามันมองไม่ชัดนะคะ ทุกท่านนะ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณค่ะ โปรดอยู่เคียงข้างฉันนะ ที่รัก อืหวานนะเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายแต่คำพูดที่เขาพูดออกมาค่อนข้างที่จะเชื่อได้จริงๆเลยนะคะ หวานก็เฉพาะคุณนะไม่ได้ไปหวานกับใครนะคะ I'm looking for someone who is ready to commit โอ้โห ฉันมองหาคนที่พร้อมจะจริงจังในความสัมพันธ์ คุณคะ เชื่อเถอะเขารักคุณจริงค่ะ ที่คุณสงสัยอยู่นะคะ เขาต้องการคนที่รักเขาจริง ให้เวลาดูใจซึ่งกันและกันหน่อยนะคะ I'm truly sorry sorry for what I did นะคะ Please give me a second chance อ่ะเขาบอกว่าฉันเสียใจจริงๆ ในสิ่งที่ฉันทำลงไปนะคะ โปรดให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะนะอืมเขาอาจจะทำให้คุณแบบ ไม่ค่อยพอใจ ไม่เชื่อนะ บอกแล้วก็ไม่เชื่อถามอยู่นั่นแหละ แล้วบางทีบางอย่างเขาอาจจะโมโหให้หรือชักสีหน้าหรือทำอะไรที่แบบให้คุณไม่พอใจ เพราะฉะนั้นเขาขอโทษนะคะ เขาบอกว่าให้โอกาสเขา ที่จริงแล้วเขาก็ไม่ได้ทำหรอกตัวเราเองมากกว่า ที่อาจจะไปแบบเหมือนถามเซ้าซี้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอย่าหาทำนะคะ โอเคไหม Even though we are apart for so long นะคะ for so long I still miss you ถึงแม้ว่าเราจะจากกันไปนานแล้ว แต่ฉันก็ยังคงคิดถึงคุณ เนี่ยเป็นรักทางไกล อาจจะด้วยระยะทางที่ต้องแยกย้ายกันด้วยหน้าที่การงานนะคะ แต่เขาก็ยังคิดถึงคุณตลอดเวลานะ อ่ะ พี่หมอจะให้อีกสองใบนะคะ พี่หมอจะได้ฝึกภาษาไปด้วย <laughs> นะคะทุกท่าน I don't want to live without you baby please come back to me ฉันไม่อยากอยู่โดยที่ไม่มีคุณที่รัก โปรดกลับมาหาฉันเถอะนะ อุ้ยสุดยอดมากเลยค่ะคุณ เขาขาดคุณไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นถ้าโกรธอะไรกันอยู่บล็อกกันหรือน้อยใจอะไรกันอยู่ก็คุยกันนะคะ ได้คืนดีกันแน่นอนเพราะเขารักคุณมากจริงๆค่ะนะสิ่งที่คุณสงสัยอยู่นะคะ I don't understand why you keep me waiting for so long ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงปล่อยให้ฉันรอนานอะพลังงานตรงนี้นะพี่หมอบอกเลยว่า เหมือนเขาอาจจะอยากจะสื่อถึงคุณว่าถ้าเขาเจอคุณได้ตั้งแต่นะตั้งแต่รักแรกตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาก่อนจะมีชีวิตคู่อะ เขาคงเลือกคุณไปนานแล้ว แต่สิ่งที่เขาต้องมาเจอคุณหลังจากที่เขาอาจจะไปแต่งงานจะไปเจอคนนั้นคนนี้ชดใช้กรรมกับคนนั้นคนนี้มาทำไมเขาเพิ่งมาเจอคุณนะเขาน่าจะเจอคุณมากกว่านี้ แต่ก็ไม่เป็นไร ถึงเขาจะเจอคุณในเวลานี้ ถึงมันอาจจะดูนานไป ก็เพราะเขารอคุณ คุณและเขารอซึ่งกันและกันอู้พูดแล้วพี่หมอขนลุกทุกท่าน นี่คือพลังงานจากองค์พ่อศิวะ พลังงานจากองค์พ่อพระพิฆเนศพลังงานจากองค์พ่อนารายณ์นะคะ แล้วก็พลังงานจากองค์พระแม่อุมาเทวี องค์พระแม่ลักษมีนะคะครูบาอาจารย์ที่ทุกท่านได้เห็นนะตรงนี้เลย ที่เราขอพรตั้งแต่ตอนแรกท่านประทานมาให้กับทุกท่านแล้วนะคะ ดูใต้สำรับนิดหนึ่งนะคะ I want to walk away from you ฉันอยากเดินจากคุณไป อันนี้หมายถึงว่าถ้าคุณไม่เชื่อเขาอะนะทำทุกอย่างแล้ว ไม่เชื่อว่าเขารักคุณจริงนะต้องการที่จะเค้นนั่นนู่นนี่เพื่อจะจะมีปัญหานะเขาก็พร้อมที่แบบจะเดินจากคุณไป เพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ใต้สำรับที่ออกมาเตือนอย่างเด่นชัดนะคะ อย่าไปจู้จี้จุกจิกต้องใช้คำนี้เลยนะคะ ทุกคนนะ เพราะฉะนั้นให้ให้เกียรตินะให้เกียรติซึ่งกันและกัน ให้ความเข้าใจซึ่งกันและกัน trust ซึ่งกันและกัน ตรงนี้ก็คือความไว้ใจความเชื่อใจโดยเฉพาะรักทางไกล เชื่อใจไว้ใจ และก็ไม่พูดซ้ำๆไม่ดราม่าดราม่าแต่พองาม ไม่ดราม่าแบบไม่รู้จบนะคะ หากคุณชอบคำทำนายนี้คิดว่าตรงและแม่นยำคำทำนายนี้จะเป็นของคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เม้นไลค์แชร์กดติดตาม ช่องพี่หมอ ใครอยากจะ support ของขวัญ เป็นค่าครูเป็นกำลังใจ confirm ให้คุณสมหวังสำเร็จโดยฉับพลันก็สามารถ support ของขวัญให้กับช่องพี่หมอได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ